ทิวนะคะ เริ่ม Standard นะคะ ข้อที่1 1นิ้วอ้วนปัดขึ้นให้เก็บนิ้วผอมเลย เพิ่ม
เพิ่มหนึ่ง
เซตศูนย์ตอบครับ โอเค ข้อต่อไปเพิ่ม2เพิ่ม 7ลด
เพิ่มเจ็ด ลด สี่
เซตศูนย์ตอบครับ ข้อต่อไป4
เพิ่มสี่เพิ่มห้า
เก็บนิ้ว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 ลด
ลดเจ็ด
เซต0 7ข้างบน1เมตรข้างล่างกี่เมตรเอ่ย2 เมตรแยกออกพร้อมกันเลยเซตศูนย์ตอบ ข้อต่อไป1
เพิ่มหนึ่งเพิ่มหก
6 ลด
ลดเจ็ด
แยกออกพร้อมกันเซตศูนย์ตอบ โอเค เพิ่ม2กำนิ้วไหมโอเคลด
ลดหนึ่ง
ครับเพิ่มเซตศูนย์ตอบ เพิ่ม
เพิ่มเจ็ด
นิ้วนิ้วนิ้วกำลด
ลดหก
โอเคครับลด6แยกออกพร้อมกันไปเลย มองจุดตัวต่อไปเพิ่ม
เพิ่มเจ็ด
เพิ่ม7เดี๋ยวโอเคครับ มองจุดตัวต่อไปมีไหมไม่มีเซตศูนย์เขียนคำตอบลงเลยครับ เก่งมากลูก